สวัสดีครับ แล้วก็วันนี้เรามาปะกับเบสม่วนนะครับ เป็นวันที่ 3 ของการทำแพนะครับ ตี้จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอบางม่วงครับ หันอยู่ตังหลังผมนี่นะครับ เป็นการทำแพนะครับ 4 คูณ 6 เมตรนะครับ กับสะพานยาวอีก 5 เมตรครับ เฮาไปดูผลงานกันเลยครับ กับวันที่ 3 ผลงานเฮาจะไปถึงขนาดไหนครับผม แล้วก็ในส่วนนี้ครับ เป็นของสะพาน เป็นส่วนของสะพานนะครับ ตี้ช่างกำลังเชื่อมอยู่นะครับผม และอันนี้ก็จะเป็นการลงแผ่นนะครับ ลงแผ่นพื้นนะครับ นี่ และในส่วนของการตัวแพนะครับ ได้ทำการมุงหลังคาไปตี้เรียบร้อยครับ แล้วก็เป็นโครงตั้งเสาตั้งอะหยังเรียบร้อยแล้วครับ อยู่นี่ก็เป็นการทำ เป็นการปูแผ่นพื้นนะครับ พื้นตัวแพครับผม นี่เป็นเพียงวันที่ 3 ของการดำเนินงานติดตั้งเท่านั้นนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆคนใดสนใจนะครับ ติดต่อตังลุ่มครับ เดี๋ยวเบสม่วนจะขึ้นช่องทางติดต่อหื้อครับผม ครับผม เป็นจะใดบ่ครับ ได้ดูแล้วฮู้สึกม่วนอกม่วนใจก่อครับ ใครสนใจครับ ติดต่อผมได้ครับ กับ 0921071195 แล้วก็ 0840065566 ครับ ช่องทางตี้อยู่ เดี๋ยวผมติดต่อหื้อตังลุ่มได้ครับผม ขอบคุณครับ